เปิดฉากฟาดแข้งกันอย่างเป็นทางการนะครับศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาลใหม่ครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เตะกันไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งหมดเจ็ดคู่เจ็ดสนามครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้าครับ เป็นเกมที่สนามทะเลหลวงนะครับจังหวะลุยเข้ามาของพีทีประจวบครับทีมเยือนแล้วเป็นลอสเซมี่คาราบูเอครับยิงประตูนี้เข้าไป เป็นลูกที่สามนะครับเกมบุกไปเอาชนะสุโขทัย สามศูนย์ ครับของพีทีประจวบ โดยลอสเซมี่คาราบูเอครับ ดูครับจังหวะแทงกลางมาครับ คาราบูเอหลุดเดี่ยวแล้วก็ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับ คนจ่ายเป็นชินวัฒน์วงชัยนะครับแล้วก็ทำชิ่งกันซามูเอลโรซ่ามาให้กับคาราบูเอครับ ยิงเข้าไปง่ายๆครับประตูนี้ มาถึงอันดับที่สี่ครับ บอลบุกของ บี ยู ครับทูแบงคอก แอบตี้มาให้กับปกเก้าไหลมาทิติพันธ์ตวัดยิงลูกนี้ครับฉลับนิดนึงแล้วก็บอลย้อยเข้าประตูไป นี่เป็นประตูแรกอย่างเป็นทางการนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้ครับโดยธิติพันธ์พ่วงจันทร์ แอบตี้วางยาวมาครับปกเก้าเก็บได้ไหลต่อมาครับ ธิติพันธ์ยิงฉลับนิดนึงนะครับไปฉลับโจชัวกอมเมนครับ ดูครับโดนปลายสตาร์ทครับแล้วก็บอลย้อยเข้าเสาสองไป อันดับที่สามครับ มาดูบุรีรัมย์กันบ้างครับ สุประชัยใจเด็ดหลุดเข้าไปแล้วก็โอ้โหยิงเสียบใต้คานลูกนี้ครับ เป็นประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมที่เจอกับนครราชสีมาครับโดยสุประชัยใจเด็ด โอ้โหฟอร์มแรงต่อเนื่องนะครับ เริ่มมาจากสัสลักษณ์นะครับ ให้มาที่โบลินกิแล้วก็จบที่สุประชัยครับ นี่ฮะ โอ้โหแหวกไปแล้วก็ยิงเสาแรกเลยครับ มาถึงอันดับที่สองนะครับ ยังอยู่กันที่สนามเดิมครับ สุพนัทเหมือนตาหลุดขึ้นมาทางขวาแล้วปาดเข้าไปลูกนี้โอ้โหไขว้กับหลังยิงครับ เป็นสุประชัยใจเด็ดแต่ว่าจังหวะแรกเหมือนภูมิกับเส้นจะยกธงมาว่าเป็นลูกล้ำหน้าก่อนนะครับ นี่ฮะ โอ้ไขว้ยิงสุดสวยแต่ว่าสุดท้ายครับเช็คไปเช็คมาก็ไม่ล้ำนะครับ ประสานงานกันครับของเด็กเลสเตอร์ครับ สุพนัทเหมือนตากับสุภชัยใจเด็ดโอ้โหแล้วก็ ไขว้ลูกนี้เข้าไปครับอย่างเหนือชั้นเลยครับ เป็นประตูที่สองในเกมนี้ของสุภชัยด้วยนะครับ บอลนี่ลอดดักของพิสารดอกไม้แก้วไปด้วยครับ ต้องชมเลยครับสุพนัทเปิดเรียกเข้ามาแล้วก็ยิงเสาแรกเข้าไป เอาละครับมาถึงอันดับที่หนึ่งครับเป็นประตูไหนไปไม่ได้ครับ จังหวะบุกขึ้นมาของ True Bangkok ครับ บอลหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็จบที่แฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับโอ้โหยิงลูกนี้เสียบใต้คานเข้าไปอย่างสวยงามเป็นประตูที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับในลีกของแฮเบอร์ตี้นะครับนำโด่งเป็นดาวซัลโวตลอดกาลครับ ยิงลูกนี้เข้าไปอย่างสวยงามครับเป็นประตูปิดท้ายนะครับเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ครับในนัดเปิดฤดูกาล เนี่ยเครื่องหมายการค้าเลยครับแฮเบอร์ตี้ครับปั่นด้วยซ้าย นี่ก็เป็นห้าลูกยิงนะครับประจำสัปดาห์แรกครับของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ กลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ